20 วิธีสู่สุขาวดี พระพุทธองค์คือขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่
อำเภอซินติ้ง ยุคถัง เดิมทีเป็นแหล่งที่พุทธศาสนาเข้าไปไม่ถึง จนอยู่มาวันหนึ่ง
นี่เสี่ยวลิ้วจือดูคนนั้นสิ
เอ๊ะเขาแต่งตัวไม่เห็นเหมือนพวกเราเลย
ว้าวเขาเดินมาทางนี้ด้วย
อามีทัวฝอ เด็กๆ
อ้าเขามาแล้ว
ว้า หนีดีกว่าหนีเร็วๆเข้า
อ่ะเสี่ยวลิ้วจือรอฉันด้วย
เร็ว
ในครั้งแรกที่ใต้สื่อเศร้าคังมาถึงที่นี่ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ไม่เพียงไม่รู้จักสวดมนต์ ทั้งยังไม่รู้ว่าต้องเคารพพระสงฆ์ด้วย ต่อมาเพื่อเผยแผ่หลักคำสอน ใต้สื่อเศร้าคังคิดวิธีหนึ่งออกมา
เอ๊ะเสี่ยวลิ้วจือคนนั้นมาอีกแล้ว
เฮ้ยในมือเขาถืออะไรอ่ะ
โอ้ยเงินนี่นาเสี่ยวลิ้วจือฉันอยากกินพุทราเชื่อมนั่น
ว้าว
ในตอนนั้นไต้สื่อเศร้าคังเดินมาอยู่ต่อหน้าพวกเด็กๆ ยิ้มและพูดกับพวกเขาว่า
ถ้ามีใครสามารถท่องอามิโทฟอได้แล้วก็ เราจะให้เงิน1อีแปะ
ว้าว
หนึ่งอีแปะ
ว้าวว้าว
เสี่ยวลิ้วจือฉันอยากกินพุทราเชื่อมอ่ะ
ผมท่องได้อามีทอฝอ
ดังนั้นไต้สื่อเศร้าคังจึงทำตามสัญญาที่ให้ เอาเงินที่รับบริจาคมามอบให้แก่เด็กที่สวดมนต์ได้ ต่อมาเด็กที่สวดมนต์ได้ยิ่งมีมากขึ้น ไต้สื่อเศร้าคังก็ได้คิดออกอีกวิธีหนึ่ง
นับแต่นี้ไปต้องท่องอามิโทฟอ10จบนะถึงจะได้เงิน1อีแปะ
10จบก็ได้10จบก็10 จบเด้
10 จบหนูก็จะท่อง
อามีทอฝอ
อามีทัวฝอ
อามีทอฝอ
อามีทัวฝอ
อามีทอฝออามีทอฝอ
อามีทัวฝอ อามีทัวฝอ
อามีทอฝอ
ผ่านไป1 ปี คนที่อาศัยอยู่ในซินติ้ง ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ต่างก็สวดมนต์เป็นแล้ว ถึงตอนนี้ทุกคนถึงรู้ว่า นี่ต่างหาก นี่เป็นทรัพย์สมบัติแท้จริง ต่อมาไม่นาน ไต้สื่อเซาคังได้สร้างอารามขึ้นที่อูหลงซาน ชักนำชาวบ้านสวดมนต์บำเพ็ญเพียร
นี่เห็นหรือเปล่าที่ปากพระอาจารย์น่ะมีพระพุทธด้วยละ
โอ้อัศจรรย์จริงๆ สวดมนต์จะมีพระพุทธออกมาจากปาก
ทุกครั้งที่ไต้ซือเซาคังสวดมนต์หลายคนจะเห็นภาพเสมือนพระพุทธองค์ออกมาจากปากของท่านเรื่อยๆ สวดหนึ่งบทมีหนึ่งองค์ สวด10 บทมี10 องค์ องค์พระเป็นเหมือนประคำร้อยเข้าด้วยกัน ดูงดงามสะดุดตา ไต้ซือเซาคังไม่เพียงใช้วิธีง่ายๆ กล่อมเกลาชาวพุทธที่ซินติ้ง ทั้งยังแสดงปาฏิหาริย์ของตัวเอง มาเพิ่มความศรัทธาให้กับชาวบ้าน ในปีเจิงหยวนที่ 21 เดือน 10 ร่างของไต้ซือก็เปล่งแสงเป็นประกาย แล้วภาวนาถึงพระพุทธองค์จนละสังขาร ชาวบ้านยกย่องท่าน เจ้านิกายสุขาวดีรุ่น 5